สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ช่องนี้ก็จะได้นำสาระความรู้ข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแต่ละชนิดราคานะครับ แต่ละปีพ.ศ.แต่ละรุ่นนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นไปณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ มีการซื้อขายกันหรือยังนะครับ เป็นที่นิยมของนักสะสมหรือยังนะครับ ก็จะได้นำข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ ก็เช่น เคยกับคลิปนี้นะครับ เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะได้นำเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2543 นะครับ มารีวิวนะครับผม ผมก็ได้ขยายให้ชมแล้วนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวณขณะนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่สภาพยังคงความงดงามอยู่นะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ ถ้าจะถามว่ามีราคาหรือยังนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อธิบายค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ ผ่านใช้นะครับจำนวนน้อยๆนะครับ ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมที่จะประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับณปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าตามแผงขายเหรียญนะครับ เช่นตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญนะครับ ก็จะเห็นว่ามีวางขายอยู่นะครับ ซึ่งก็ตามที่ผมได้พบเจอนั้นก็ยังมีลูกค้าที่ซื้ออยู่นะครับ แต่พ่อค้าแม่ค้านั้นตั้งราคาขายไว้ไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 3 บาทถึง 5 บาทนะครับ หรือบางแผงก็อยู่ที่ 2 บาทถึง 4 บาทนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละแผงนะครับ แต่จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็มีลูกค้าที่ซื้ออยู่นะครับ อาจจะหาเองในระบบหมุนเวียนไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้พบเจอนะครับ แล้วก็ถูกใจนะครับ ก็เลยซื้อไปสะสมนะครับ จำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ200 ล้าน 98,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนะครับ แต่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า พบเจอยากแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีราคานะครับถ้าพูดโดยรวมนะครับถ้าเพื่อนๆได้พบเจอหรือว่ามีอยู่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับถ้าชอบสะสมเหรียญนะครับเพราะว่า อนาคตต่อไปข้างหน้านั้นถ้าจะหาเองจากระบบหมุนเวียนนั้น ผมว่าหายากแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาก็อาจจะขยับขึ้นนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้ามีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับ เก็บเลยนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับถ้าจะหาเอง ในระบบหมุนเวียนนะครับ ตามที่ผมได้สังเกตแล้วก็หาดูนะครับ